วิเคราะห์ธรรมะกับคำสอน พวกเราล้วนได้รับวิถีธรรมกันแล้ว เคยเข้าร่วมปฏิบัติงานธรรมมาหลายปี อีกทั้งได้ออกไปช่วยคนส่งเสริมเวไนย แต่ก็ยังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่อาจเข้าใจได้อย่างชัดเจน ระหว่างธรรมะกับคำสอน หากไม่เข้าใจความสูงส่งของธรรมะ ก็ไม่อาจบังเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาได้อย่างแท้จริง จึงทำให้ในหนทางการบำเพ็ญปฏิบัติ บ้างต้องเจอกับอุปสรรค บ้างก็เลิกลากลางคันไป ไม่อาจดำเนินได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย บ้างก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก วิเคราะห์ธรรมะกับคำสอน วิเคราะห์ในด้านต้นกำเนิด ธรรมะเป็นต้นกำเนิดของฟ้าดินและสรรพสิ่ง ธรรมะเป็นต้นกำเนิดของฟ้าดินและสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่เป็นต้นกำเนิดของธรรมะได้ ในคัมภีร์ซิงชิงชินจิง บันทึกไว้ว่า มหาธรรมไร้รูปลักษณะ แต่ก่อนเกิดฟ้าดิน มหาธรรมไร้ความผูกพัน แต่โคจรตะวันเดือน มหาธรรมไร้นาม แต่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งให้เจริญเติบโต มหาธรรมที่ไร้รูปลักษณ์ ไร้ความผูกพัน และไร้นามนี้ เป็นต้นกำเนิดและควบคุมสรรพสิ่งทั้งมวล ท่านจวนจื่อกล่าวว่า ธรรมะนั้นเดิมทีก็เป็นต้นกำเนิดและเป็นรากเหง้าอยู่แล้ว ก่อนที่จะก่อเกิดฟ้าดิน ธรรมะก็ดำรงอยู่ ธรรมะก็คือสภาวะเดิมของจักรวาล อีกทั้งฟ้าดินและสรรพสิ่งก็คือการสำแดงศักยภาพจากสภาวะเดิมนี้นั่นเอง ในพระคริสต์พระธรรมคัมภีร์บทยอห์นบันทึกไว้ว่า ในปฐมกาลมีธรรมะอยู่แล้ว ธรรมะอยู่ร่วมกับพระเจ้า ธรรมะก็คือพระเจ้า นี่ยืนยันได้ว่าสรรพสิ่งล้วนต้องอาศัยธรรมะ จึงจะก่อเกิดขึ้นมาได้ อีกทั้งธรรมะและพระเจ้าไม่มีอะไรแตกต่างกัน ในท่ามกลางจักรวาลฟ้าดิน มีเพียงธรรมะเท่านั้น ที่แท้จริงแท้ถาวร ส่วนอื่นๆ ล้วนเป็นสิ่งสมมติที่มีอยู่ชั่วคราว มีเพียงธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับ แต่สรรพสิ่งต่างๆ ล้วนมีเกิดและดับ ล้วนเป็นอนิจจัง มีชีวิตที่แสนสั้น จึงเรียกว่าเป็นสิ่งสมมติ ธรรมะคือหลักสัจธรรม เมื่ออยู่ในมนุษย์เรียกว่าธรรมยาน ฟ้ามีหลักธรรมของฟ้า แผ่นดินมีหลักธรรมของแผ่นดิน สรรพสิ่งมีหลักธรรมของสรรพสิ่ง เรื่องราวต่างๆมีทั้งหลักเกณฑ์ของมันเอง ในมนุษย์ก็มีหลักวิถีจิต ธรรมะมีอยู่ไปทั่ว ในยามที่ก่อเกิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง มีหลักเกณฑ์ที่ไม่แปรเปลี่ยน หลักเกณฑ์นี้เรียกว่าหลักสัจธรรม มีอยู่ครั้งหนึ่งในชั้นประชุมธรรม พระอาจารย์เสด็จประทับญาณถามทุกคนว่า ชีวิตเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บางคนตอบว่า เพราะมีแสงอาทิตย์ มีอากาศ มีดิน มีน้ำ จึงมีชีวิต บางก็ตอบว่า เพราะมีฟ้าดิน มีพ่อแม่ จึงมีชีวิต บางก็ตอบว่า เพราะมีความรักความผูกพัน มีความทะเยอทะยานอยาก จึงมีชีวิต บางก็ตอบว่า เพราะมีเหตุต้นผลกรรม มีแรงกรรม จึงมีชีวิต พระอาจารย์กล่าวว่า ที่ทุกคนตอบมานั้นไม่ผิด แต่ไม่มีสาเหตุหลัก สาเหตุที่แท้จริงนั่นก็คือ ฟ้าประทานธรรมยานนี้ ธรรมยานนี้ก็คือธรรมะ คำสอน วจนะ และลายลักษณ์อักษร ที่พระอริยะนำมากล่อมเกลาเวไนย โดยอาศัยธรรมะเป็นหลัก ในตอนที่จิตใจของคนเรายังไม่ลุ่มหลง ไม่จำเป็นต้องมีการอบรมกล่อมเกลา จึงไม่มีหลักธรรมคำสอนใดๆ แต่หลังจากที่มโนธรรมสำนึกของคนเราถูกบดบังไป ก็ต้องรับการอบรมกล่อมเกลาจากพระอริยะ พระอริยะก็คือเวไนยที่ตื่นแจ้งแล้ว ท่านมาชี้แนะสอนสั่งผู้ที่ยังไม่ตื่นแจ้ง จึงมีหลักธรรมคำสอนเกิดขึ้น พระอริยะอาศัยสิ่งใดมาสอนสั่งเวไนยหรือ ท่านก็อาศัยกฎเกณฑ์และธรรมมาสอนสั่งผู้คน เพื่อที่จะนำพาเวไนยดำเนินตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมได้ ดังนั้นหลักธรรมคำสอนต่างๆ ล้วนต้องมีกฎเกณฑ์แห่งธรรมเป็นพื้นฐาน หากผิดเพี้ยนไปจากกฎเกณฑ์แห่งธรรมแล้ว ก็จะไม่มีหลักธรรมคำสอนใดๆ ส่วนศาสนานั้นต่างก็มีจุดประสงค์ในการกล่อมเกลา หาไม่แล้ว หลักธรรมคำสอนเหล่านั้นก็จะกล่อมเกลาไปในทิศทางใด ดังนั้นจึงต้องมีบรรทัดฐานอันเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่แปรเปลี่ยน นั่นก็คือธรรมะ จึงกล่าวได้ว่า หลักธรรมคำสอนต้องอาศัยธรรมะเป็นรากฐาน วิเคราะห์ในด้านธรรมวิถี ธรรมะเป็นเอกธรรม เป็นสังขตธรรม ไร้การปรุงแต่ง ธรรมะเป็นสัจธรรมสมบูรณ์ สมบูรณ์ยิ่ง ไม่ใช่ธรรมวิถีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เปรียบเทียบกันหรือควบคู่กัน จึงเรียกว่าเอกธรรม เอกธรรมนี้ก็คือทางสายกลาง กลางคือไม่เอ็นเอียง ไม่มากเกินหรือน้อยเกินไป ดังนั้นคือจิตญาณของคนเรา ดังนั้นการถ่ายทอดธรรมะของพระอริยะก็ถ่ายทอดมัชฌิมาธรรม และก็คือธรรมวิถีที่ชี้ตรงถึงจิตเดิม กระจ่างจิตแจ้งธรรมญาณ ในเมื่อเป็นเอกธรรมก็ไม่มีการแบ่งแยก บรมครูขงจื๊อกล่าวว่า ธรรมแห่งเราอาศัยหนึ่งมารู้แจ้งแทงตลอด จึงเห็นได้ว่าเรื่องราวและสรรพสิ่งต่างๆ ล้วนมีกฎเกณฑ์ ซึ่งกฎเกณฑ์นี้ก็คือธรรมะ สรุปได้ว่า ธรรมะคือความเป็นกลาง และก็คือหนึ่ง ความเป็นกลางคือสภาวะเดิม หนึ่งคือการสำแดงศักยภาพ สภาวะเดิมคือความเป็นกลาง จึงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง การสำแดงศักยภาพก็คือหนึ่ง จึงก่อเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ธรรมะนั้นเดิมทีก็ดำรงอยู่แล้ว มิใช่ถูกสร้างขึ้นมา จึงเป็นสังคตธรรม ไร้การปรุงแต่งในจักรวาลนี้ สิ่งใดๆ ที่มีการปรุงแต่งล้วนมีการเกิดและดับ ในคัมภีร์จินกังจิง วัชรสูตร บันทึกไว้ว่า ธรรมวิถีทั้งปวงมีการปรุงแต่ง อุปมาดั่งความฝัน ดั่งภาพมายา ดั่งฟองอากาศ ดั่งเงา ดั่งน้ำค้าง ดั่งสายฟ้าแลบ พึงพิจารณาด้วยอาการอย่างนี้ แต่ไหนแต่ไรมาการถ่ายทอดธรรมล้วนถ่ายทอดวิถีที่ไร้การปรุงแต่ง กระจ่างแจ้งจิตด้วยตนเอง ในคัมภีร์ถังจิงของพระบรรพจารย์รุ่นที่หก บันทึกไว้ว่า แต่ไรแต่ไร ธรรมะพุทธะถ่ายทอดสภาวะเดิมให้แก่พุทธะ บรรพจารย์กำชับถึงจิตเดิมให้แก่บรรพจารย์อย่างลับๆ แสดงให้เห็นว่าสภาวะเดิมและจิตเดิมนั้นเดิมทีก็ดำรงอยู่ อีกทั้งเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง คำสอนเป็นธรรมวิถีอันเสมอภาค เป็นกุศโลบายและมีการปรุงแต่งเสนอไปตามเหตุปัจจัย พุทธอริยะเมื่อได้ตื่นแจ้งในธรรมแล้ว อาศัยพระวจนะมาแสดงธรรม เพื่อโปรดฉุดช่วยเวไนย ธรรมวิถีนี้เรียกว่าคำสอน พระพุทธองค์มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เพื่อโปรดฉุดช่วยเวไนยให้พ้นจาก แปดหมื่นสี่พัน กิเลส เพราะกิเลสของเวไนยไม่เหมือนกัน ธรรมเทศที่พระองค์ได้ฉุดช่วยเวไนยจึงต่างกันไป ธรรมเทศนาเปรียบดั่งยารักษาโรค หากไม่มีโรคก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยา การบำเพ็ญปฏิบัติในลัทธินิกายต่างๆ ล้วนเป็นธรรมวิถีที่มีการปรุงแต่ง เช่น การเข้าฌานนั่งสมาธิ การขับเคลื่อนพลังธาตุ กำหนดลมปราณ ดำเนินงานการกุศล ทำถนน ซ่อมสะพาน นั่งเคาะ สวดภาวนา ต่างๆ พระอาจารย์กล่าวว่า คำสอนเป็นเปลือกนอกของธรรมะ ธรรมวิถีทั้งหลายล้วนนำมาสอนสั่งเวไนย เป้าหมายมีหนึ่งเดียวก็คือ ในเวไนยได้ฟื้นฟูคืนสู่จิตเดิม แพพาคนข้ามฝั่ง เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ต้องละแพ ในคัมภีร์จินกังจินวัชรสูตร บันทึกไว้ว่า ธรรมะที่ตถาคตแสดงไว้ อุปมาดั่งแพ เมื่อถึงฝั่งธรรมแล้วก็ต้องละเช่นกัน แล้วนับประสาอะไรกับศาสตร์นอกลู่ลัทธิข้างเคียงเล่า ดังนั้น ธรรมวิถีทั้งปวง เมื่อถึงเวลาก็ต้องวางลง จึงไม่ใช่สิ่งดำรงอยู่อย่างเที่ยงแท้ถาวร เนื่องจากปัจจัยของเวไนยต่างกัน ดังนั้นหลักธรรมคำสอนของพระอริยะที่ใช้จึงแตกต่างกันไป ดังเช่น ในปัจจุบันศาสนาที่ได้รับการนับถืออย่างกันอย่างแพร่หลายมีทั้งห้าศาสนาเดียวกัน ในแต่ละศาสนาก็มีนิกายต่างๆ ถ้าพูดในวงกว้าง เรียกได้ว่ามีมากมายเป็นหมื่นพันลัทธิศาสตร์เลยทีเดียว ธรรมวิถีของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมของแต่ละศาสนาเป็นเพียงรูปแบบที่สะดวกในการนำพาเวไนยเข้าสู่การบำเพ็ญไม่มีตัวตนให้จับต้องได้ ตัวอย่างเช่น พูดถึงการให้ทาน มีสิ่งของที่เรียกว่าเป็นการให้ทานไหม พูดถึงเมตตา สิ่งของที่เรียกว่าเป็นเมตตาไหม ในคัมภีร์ถังจิน ของบรรพจารย์รุ่นที่หกบันทึกไว้ว่า หากไม่กระจ่างแจ้งจิต ศึกษาธรรมวิถีใดๆก็ไร้ประโยชน์ นิกายยานมีตำราเล่มหนึ่งชื่อว่า จื้อเหวียนหรู บันทึก วจนะชี้จันทร์ เปรียบเทียบพระจันทร์เหมือนดั่งจิต เปรียบอักษรตำราและพระสูตร และธรรมวิถีทั้งหลายเหมือนดั่งนิ้ว ใช้นิ้วไปชี้จันทร์ เหตุที่เพราะเวไนยไม่อาจตื่นแจ้งจิตตนได้ จึงต้องอาศัยธรรมวิถีต่างๆมาชี้นำ แต่คนทั่วไปมักจะยึดติดในที่นิ้ว จึงไม่สามารถอาศัยนิ้วเห็นพระจันทร์ได้ ดังนั้นศึกษาและบำเพ็ญตามหลักธรรมคำสอนต่างๆ ดำเนินถึงสุดท้ายก็จะเจอทางตัน นี่เรียกว่า วาระสำคัญสุดท้ายเพื่อการตื่นแจ้ง คำว่า วาระสำคัญสุดท้ายเพื่อการตื่นแจ้ง เป็นหัวใจสำคัญของการตื่นแจ้ง จะต้องแสวงหาพระวิสุทธิอาจารย์ถ่ายทอดวิถีจิตให้จึงจะกระจ่างแจ้งจิตตนได้ วิเคราะห์ด้านอำนาจ สิทธิขาดและวิถีการถ่ายทอด ธรรมะ การถ่ายทอดวิถีจิตด้วยอนุตตรองค์การ อำนาจสิทธิขาดอยู่ที่ฟ้า อำนาจสิทธิขาดของธรรมะนั้นอยู่ที่ฟ้า ธรรมะก็คือหลักธรรมฟ้า จะให้ธรรมะลงโปรดหรือไม่นั้น อำนาจสิทธิขาดอยู่ที่ฟ้า ธรรมะมีพงศาธรรม โดยมีพระบรรพจารย์เป็นผู้สืบทอดรุ่นต่อรุ่น ซึ่งพระบรรพจารย์นั้นล้วนเป็นพระวิสุทธิอาจารย์ที่ได้รับองค์การ ได้รับพระองค์การจากฟ้าสนองเกณฑ์วาระมาตามยุคสมัยนั้นๆ เนื่องจากอำนาจสิทธิขาดอยู่ที่ฟ้า มนุษย์จึงไม่อาจเป็นผู้กำหนดได้เอง หากมนุษย์กำหนดเองก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจที่แบ่งแยก ถูกผิดดีชั่วปะปนอยู่ด้วย หากธรรมฟ้านั้นมีความเที่ยงธรรมไม่ลำเอียง ดำเนินไปตามเหตุปัจจัย ดังเช่นการสืบทอดพงศาธรรม เริ่มจากบูรพาแดงไปสู่ชุมพูทวีป และจากชุมพูทวีปหวนคืนสู่บูรพาแดน ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช่มนุษย์สามารถกำหนดได้ และดังเช่น ธรรมะโปรดลงสู่นักปราชญ์และนักบวชบำเพ็ญกาย มาเป็นธรรมะปกโปรดลงสู่ครัวเรือน นี่ก็ไม่ใช่มนุษย์สามารถกำหนดได้เช่นกัน ธรรมะมีเปิดเผยและแฝงเร้น ธรรมะเมื่อแฝงเร้นก็มีเพียงพระบรรพจารย์สืบสานชีพจรธรรมเท่านั้น ไม่มีการปกโปรดครั้งใหญ่ อาจถึงขั้นเก็บอนุตตรโองการไม่มีการสืบทอด ในโลกมนุษย์ เมื่อธรรมะเปิดเผย ส่วนมากเพราะโลกมีหันมีมหันตภัย จึงกล่าวว่าธรรมะโปรดลงเพราะภัยพิบัติ ภัยพิบัติเกิดขึ้นเพราะกรรมร่วมของมนุษย์ถึงกาลอันควร ฟ้าจึงอาศัยภัยพิบัติมาสะสางบาปกรรม การปรกโปรดธรรมเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเพื่อให้เวไนยมีหนทางกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน เวลานี้ยุคสามปลายกับฟ้าเบื้องบนจึงให้วิถีธรรมลงปกโปรด อีกทั้งบัญชาให้พระพุทธจี้กงและพระโพธิสัตว์เหวียนหุยผู้เป็นพระวิสุทธิอาจารย์แห่งยุคสืบทอดพงศาธรรมดำเนินการปกโปรดครั้งใหญ่ คำสอนกล่อมเกลาด้วยหลักธรรมคำสอนอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่มนุษย์ ศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนมีภูมิหลักทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีพระศาสดาเป็นผู้วางรากฐาน จากนั้นสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ค่อยๆกลายมาเป็นรูปแบบเฉพาะด้าน อันได้แก่หลักธรรมคำสอน พิธีกรรม พระสูตรคัมภีร์ และการนับถือในรูปเคารพเป็นต้น ดังนั้น อำนาจสิทธิ์ขาดในการกล่อมเกลาจึงต้องอยู่ที่มนุษย์ เพราะองค์ประกอบที่เกิดขึ้นนั้นล้วนมาจากการกระทำของมนุษย์ หลักธรรมคำสอนในศาสนามาจากการที่พระศาสดามีความกระจ่างแจ้งในสัจธรรมชีวิต ถ่ายทอดออกมาเป็นพระวจนะและลายลักษณ์อักษร จากนั้นก็กลายมาเป็นพระสูตรพระพระสูตรพระธรรมคัมภีร์ ให้ไว้กับคนรุ่นหลังได้ดำเนินตาม เพราะพระศาสดาก็คือมนุษย์ หลักธรรมคำสอนต่างๆ ก็เกิดขึ้นจากมนุษย์ ตัวอย่างเช่น พระธรรมคัมภีร์ของศาสนาปราชญ์ก็คือคัมภีร์ซื่อสือ และคัมภีร์อู้จิน จตุปกรณ์ และเบญจคัมภีร์ ในศาสนาเต๋าก็มีคัมภีร์เต้าเต๋อจิง คัมภีร์ชิงชิ่งจิง วิสุทธิสูตร และคัมภีร์อื่นๆ ในศาสนาพุทธมีพระไตรปิฎก ศาสนาคริสต์มีพระคริสต์พระธรรมคัมภีร์ ศาสนาอิสลามมีคัมภีร์ฮากูละอาด เนื่องจากอยู่ต่างพื้นที่กันจึงใช้ภาษาและลายลักษณ์อักษรที่แตกต่างกันไปบันทึกไว้ จากนั้นคนรุ่นหลังก็แปลเป็นภาษาต่างๆ พระสูตรคัมภีร์เปรียบเสมือนคู่มือของสัจธรรม สัจธรรมมีเพียงหนึ่งเดียว แต่คู่มือสามารถแปลเป็นภาษาได้หลากหลาย มีเพียงสัจธรรมเท่านั้นที่เป็นสิ่งจริงแท้ถาวร แต่คู่มือมีเพียงชั่วคราวใช้เมื่อต้องการเท่านั้น วิเคราะห์ด้านคุณประโยชน์และผลลัพธ์ ธรรมะ ชี้ตรงถึงจิตเดิม กระจ่างแจ้งจิตสำเร็จเป็นพุทธะ เป็นธรรมวิถีแห่งการตื่นแจ้งโดยฉับพลัน ธรรมะก็คือหลักสัจธรรม และก็คือธรรมญาณของคนเรา เมื่อสำแดงศักยภาพก็คือจิตเดิมแท้ และก็คือมโนธรรมสำนึกนั่นเอง ท่านหงหยิน พระบรรพจารย์รุ่นที่ห้ากล่าวไว้ว่า หากได้กระจ่างจิตแจ้ง จิตธรรมญาณ ก็ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นพุทธะ ดังนั้นการกราบขอรับวิถีธรรม สำคัญที่การกระจ่างแจ้งจิต โดยอาศัยหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์เบิกญาณทวาร จากนั้นธรรมญาณก็เริ่มสำแดงศักยภาพออกมา จิตก็ยังเป็นนายได้ จึงกล่าวได้ว่าจิตเป็นรากฐานของสรรพสิ่ง ธรรมะเป็นธรรมวิถีที่ตื่นแจ้งโดยฉับพลัน ไม่ใช่เป็นธรรมวิถีการบำเพ็ญแบบค่อยเป็นค่อยไปของแต่ละของศาสนา ที่เรียกว่าตื่นแจ้งโดยฉับพลันก็คือการย้อนทัศนาจิตตน จนพบว่าในจิตญาณมีความพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง ซึ่งไม่ต้องผ่านการฝึกฝนใดๆ ในตอนที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จแสดงธรรมที่เขาคิชกูฏ ด้วยการชูดอกไม้ต่อหน้าสาธุชนทั้งหลาย เทพเทวาและผู้คนมากมาย เป็นแสนเป็นล้าน ต่างก็ไม่เข้าใจในปริศนาธรรม มีเพียงพระมหากัสสปะ อัครสาวกที่กระจ่างแจ้งจิตในจิต จึงเผยรอยยิ้มออกมา คำสอนเป็นการอธิบายหลักสัจธรรมต่างๆ เพื่อให้เข้าใจถึงธรรมะ เพื่อขจัดกิเลส แปรเปลี่ยนอุปนิสัยที่ไม่ดี เป็นธรรมวิถีที่บำเพ็ญแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป รูปแบบการบำเพ็ญในธรรมวิถีต่างๆนั้น บ้างก็เป็นชั้นศึกษาธรรม งานประชุมธรรม และกิจกรรมต่างๆ บ้างก็มีรูปแบบการฝึกฝนบำเพ็ญโดยเฉพาะ อาศัยรูปแบบการบำเพ็ญเหล่านี้ ค่อยๆชำระล้างจิตใจตน แปรเปลี่ยนอุปสรรค อุปนิสัย ความเคยชินที่ไม่ดี แต่ก็ยังไม่อาจกระจ่างแจ้งจิตตนได้ จึงไม่สามารถหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง เป็นการปูทางสู่ภายภาคหน้า รอสักวันหนึ่งมีโอกาสได้รับวิถีธรรม กระจ่างแจ้งจิตตน ในคัมภีร์ถังจิงของพระบรรพจารย์รุ่นที่หก บันทึกไว้ว่า ผู้ลุ่มหลง รู้จักแต่บำเพ็ญบุญวาสนา กลับไม่รู้จักบำเพ็ญธรรม เข้าใจว่า บำเพ็ญบุญวาสนาก็คือการบำเพ็ญธรรม แม้ว่าการอุปถากให้ทานจะได้รับบุญวาสนาตอบแทนยิ่งใหญ่ แต่โลภ โกรธ หลง สามพิษร้ายก็ยังไม่พ้นไปจากจิตใจ แสดงให้เห็นว่าบำเพ็ญธรรมกับบำเพ็ญบุญวาสนานั้นต่างกัน การบำเพ็ญบุญวาสนาเป็นการบำเพ็ญที่ ยังยึดติดในรูปลักษณ์ ในใจยังมีความหวังอยาก ถึงแม้ว่าจะได้รับบุญวาสนา แต่เมื่อบุญวาสนา หมดลงก็ยังคงตกลงสู่การเวียนว่ายตายเกิด สรุปในจิตเพียบพร้อมด้วยสรรพธรรม จิตก็คือธรรมะ การบำเพ็ญและการศึกษาเรียนรู้ในสรรพธรรม นั่นก็คือคำสอน พุทธธรรมเป็นเอกธรรม หมายถึงสัจธรรม มีเพียงหนึ่งเดียว ไม่มีสอง แต่หากใช้การวิเคราะห์ เปรียบเทียบและวินิจฉัยนั้น ก็ต้องนำสองสิ่งขึ้นไปมาพิจารณา อีกทั้งความคิด การตรึกตรองอารมณ์ การรับรู้ ซึ่งมีการแยกแยะทั้งหมดนี้ ก็ยังมีใช่เป็นเพียงหนึ่งเดียว มีกล่าวข้างต้น จิตจะถูกชักจูงไปสู่ภายนอก จึงไม่ใช่เอกธรรม พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตา ธรรมะเผยแผ่ไปทั่วโลกฉุดช่วยชีวิตเวไนย คำสอนกล่อมเกลาเวไนยให้ทำดี ธรรมะเป็นสภาวะเดิม เข้าถึงได้ด้วยวิถีจิต คำสอนเป็นธรรมวิถีในการชะล้างจิตใจผู้คน ธรรมะพาให้พ้น ให้ได้หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิด คำสอนช่วยโน้มนำให้สร้างบุญวาสนาสู่ชาติหน้า ธรรมะเป็นผู้ควบคุมสรรพสิ่งวิญญาณ คำสอนคือที่พึ่งทางใจ ธรรมะอาศัยการสำนึกรู้มาสำรวจตรวจตาตนให้ตื่นแจ้ง คำสอนอาศัยธรรมวิถีต่างๆ โปรดฉุดช่วยเวไนย ธรรมะไม่ใช่ธรรมวิถีที่มีการปรุงแต่ง คำสอนชี้นำคนให้ทำดีค่อยๆพัฒนาตนเอง ธรรมะ อาศัยหนึ่งมารู้แจ้งแทงตลอด ดำรงอยู่ในทางสายกลาง คำสอนและศีลวินัยของแต่ละศาสนานั้นต่างกัน ธรรมะสนองเกณฑ์วาระลงปกโปรด คำสอนอบรมผู้คนตามจริตและโอกาส ธรรมะกับคำสอนต่างเกื้อกูลกัน อาศัยคำสอนผู้คนจึงเข้าใจถึงธรรมได้ ธรรมะกับคำสอนไม่อาจแยกจากกันได้ ต้นกำเนิดของคำสอนก็คือธรรมะ อาศัยคำสอนสู่ คืนสู่ธรรมะ หากเข้าใจหลักธรรมที่กล่าวมานี้ระหว่างธรรมะกับคำสอนก็จะวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจน ครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นภาษาจีน ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัญชุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ